ดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็อยู่ในช่องของ Waewaew Channel เนาะ วันนี้เราจะมาทานข้าวนอกบ้านกันเนาะค่ะ นี่อาหารของเรา จิ้งหรีดมาแล้วค่ะ ที่เราคั่วกันเมื่อกี้เนาะ นี่
จานมา
นี่ หมูสามชั้นย่างนะคะ นี่
ผมทายเป็นเสีย
ส้มตำนะคะ นี่ และนี่นะคะ สมาชิกของเรานะภัยนะคะ คนทำอาหารให้เราทาน อันนี้น้องเจมส์นะคะกำลังถ่ายรูปส่งใครก็ไม่รู้ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาทานข้าวด้วยกันค่ะ ค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Waewaew Channel วันนี้นะคะเราจะมาทำส้มตำกันนะคะ ตอนนี้ก็กำลังสับมะละกออยู่นะคะ ฝานบะฮุงนะคะ พี่น้องนะคะ อันนี้บะฮุงนะคะ เราก็ปลูกเองเนาะ กำลังมะฮุงเหิมนะคะ นี่ใกล้จะสุกแล้วเนาะ เป็นสีส้มๆ
อันไหนไปหว่านพอดีเลย
ค่ะ
ในหว่านลงข้างฮั้วก็ได้กินอีกเนาะ
นี่นะคะ เราก็จะทำส้มตำนะคะ ส้มตำง่ายๆเนาะ ใครๆก็ทำได้ สับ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 ไปเรื่อยๆนะคะ
อีกหน่อยนะ ไปนั่งกินดู
หมูปิ้งนะคะ หมูย่างเนาะ นี่หมูสามชั้นย่าง ร้อนๆนะคะ กินกับส้มตำเนาะ นี่เห็นไหมคะ ขนาดยังไม่สุกนะเนี่ย น่ากินมากเลย นี่นะคะ เส้นมะละกอเนาะ เดี๋ยวเราจะได้เส้นแล้ว เราก็จะมาตำกันนะคะ เอาให้หมดเลย เนี่ย นี่มาแล้วนะคะ
ยำในกูแวว
ใกล้สุกแล้ว
ก็ไม่ได้
นี่นะคะ เราก็จะตำกันแล้วเนาะ ใส่พริกลงไปแล้วค่ะ พริกแห้งนะคะ กับกระเทียมเนาะ นี่ อันนี้นะคะ น้าภัยมาเองเลยนะคะ เชฟบ้านค้อนะคะ เชื่อเลยว่าในตำบลลังแร้งนี่ ทุกคนต้องเคยกินฝีมือน้าภัยมาแล้วเนาะ ปลาร้าลงไปค่ะ ปลาร้าแม่สิริพรนะคะ
บ่แซ่บบ่อยู่
ตามด้วย นี่ตามด้วยมะนาวนะคะ บีบลงไปเลยค่ะ มะนาว
ค่ะ มะนาวต้นนี้กินบ่ดีเว้ย หน่วยมันบวม หน่วยใหม่
มะนาวนะคะ
เก็บมาจากต้น
สดๆจากต้นเลยเนาะ นี่มะนาวแป้นบ้านเราเนาะ นี่ มะนาวตามด้วยนะคะมะเขือเทศ
หมูสุกหรือเปล่า
ยังค่ะ นี่มะเขือเทศนะคะ ลงไปนี่ นี่นะคะ คนทำอาหารเป็นนะคะ นี่มะเขือเทศหั่นจากมือเลยนะคะ ไม่ต้องใช้อะไรรองนี่คือคนทำอาหารเป็น
หย่องกันเองซะแล้ว
<laughs> บันยองเด้อ ต่อไปค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ อันนี้กะเอาเลยนะคะ นี่ ถ้าคนทำอาหารเป็นเขาก็จะกะถูกนะคะ ผงนัวค่ะ ใส่ตามที่ชอบเลย
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
ค่ะโอเค ใส่น้อยแซ่บน้อย ยั่วยั่วให้เข้ากันนะคะ นี่กำลังยั่วเลย นี่ น้ำลายแตกค่ะ ต่อไปค่ะ เส้นมะละกอที่เราสับไว้เมื่อกี้เนาะ ใส่ลงไปเลยนะคะ อันนี้ก็ตำส้มตำง่ายๆเนาะใครอยาก ลองตำทานเอง ใครที่ยังตำไม่เป็นนะคะ ก็ดูคลิปของเรานะคะ แล้วก็ เอาไปทำทานได้เลยค่ะ นี่ง่ายๆ ตำส้มตำไม่ถึง2 นาที โอ้ พูดไปน้ำลายกระแตกไปค่ะกลืนน้ำลายไปค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่ น้ำลายแตกอยู่ในลำคอค่ะ นี่นะคะค่ะ ป้าเนี่ย มาตรฐานนะคะ คนทำอาหารเป็นเขาจะไม่ชิมค่ะ รอบเดียวจบเลยนะคะ
แซ่บบ่แซ่บก็กิน
ออกมาแล้วนะคะตำถาดค่ะ ใส่ไว้ในถาดเลย ตูตา ตูตา
ตาหมู น่ะเขาเลย
มาแล้วนะเดี๋ยวจะชิมค่ะ
คนปิ้งหมูกับหมูใหม่ได้อบาทนี่
นี่เดี๋ยวเราจะชิมก่อนนะคะ นี่ชิม
ตาสนใจกัน
ชิมแล้ว แซ่บนะคะ
ประมาณอันนี้ก็น่าแซ่บ
เยี่ยมอร่อย สามชั้นของเราก็จะสุกแล้วนะคะ นี่
เอากล้วยที่สุกแล้วเด้นี่
นี่ หลังจากตำส้มตำเสร็จแล้วก็มาคั่วจิ้งหรีดต่อค่ะ จิ้งหรีดนะคะ อันนี้จิ้งหรีดเลี้ยงนะคะ ก็ซื้อมาโลละ120นะคะ ก็เป็นในชุมชนเราเลี้ยงเองนะคะ อันนี้จิ้งหรีดนี่ตัวเป็นๆนี่นะคะ จิ้งหรีดใครไม่เคยเห็นนี่ นี
ตัวเขาจะหนี
่
ยังไม่ไปหาตัวเขากับตัว
นี่
จิ้งหรีดสดจับมาใหม่ๆเลย
นี่นะคะ นี่คือตัวแม่มันนะคะ เนี่ย ดูยังไงว่าเป็นตัวแม่สังเกตปีกมันเนาะมันจะไม่เป็นลายๆนะอันนี้นะคะจิ้งหรีดตัวเมีย ส่วนตัวผู้นะคะ นี่คือจิ้งหรีดตัวผู้ เราดูปีกมันเนาะนี่เห็นไหมมันจะเป็นลายๆเนี่ยนี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูลักษณะสองตัวนะคะ ความต่าง นี่นะคะ ความต่าง
เมื่อยแห้งบ่เดียว
ตัวผู้ตัวเมียนะคะ นี่กำลังคั่วค่ะ ชั้นย่างของเรานะคะ ที่เราย่างสุกเมื่อกี้เลย
ฉ่ำ
ฉ่ำๆมงลงน่ากินมาก พี่น้องเอ๋ย
บ่ได้กินหมูกรอบ
นี่นะคะ ฉ่ำๆเลยยั่วๆจ้า นี่ ก็เดี๋ยวขอตัวไปทานข้าวกันก่อนนะคะ เพื่อนๆ อย่าลืมทานข้าวกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันอีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ